กล่าวโทษนะครับแจ้งความนะครับว่า ผู้เสียหาย2ท่านครับ ได้ติดต่อกับ ชาวต่างชาติผ่านทาง Facebook นะครับ ใช้ชื่อบัญชี Facebook ว่า โทมัสลอสันนะครับ แล้วก็ เขาปลอมตัวเป็นคนผิวขาวเป็นชาวแคนาดานะครับ ก็บอกว่า ก่อนหน้าก็จะแสดงภาพโปรไฟล์นะครับเป็นชาวผิวขาวแล้วก็ บอกว่ามีฐานะนะครับไม่ว่าจะ มี เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะการสื่อสารทาง Facebook นะครับ เราพบว่ามีเหยื่อหรือผู้เสียหายในไทยเนี่ย นะครับ จำนวนหลายรายนะครับที่ไปหลงเชื่อกับคนที่เราไม่รู้จักนะครับก็อยากจะเตือนว่า เราจะเชื่อ ถือได้ก็ต่อเมื่อเราได้รู้จักตัวเป็นๆของเขาก่อนนะครับ ปัจจุบันแม้ว่าคนที่เห็นหน้าค่าตากันตัวเป็นๆเนี่ยยังหลอกกันเลยนะครับและกับคนที่เราไม่รู้จักนะครับ หัวนอนปลายเท้า นะครับ โปรไฟล์ เขาหาที่ไหนก็ได้นะครับจะเสกสรรปั้นแต่งคำพูดจะถ่ายภาพ เครื่องบินเจ็ต รถ ซุปเปอร์คาร์ได้ทั้งนั้นนะครับ โปรดอย่าได้หลงเชื่อเลยนะครับ ขอให้ ใช้สตินะครับ ให้หยุดนะครับ stop แล้วก็ think แล้วก็ conduct หมายความว่าหยุดคิดนะครับหยุดคิดแล้วก็ค่อย ดำเนินการนะครับ หากสงสัยนะครับ ก็มี หรือพบเบาะแสก็ตามเนี่ยก็สามารถแจ้งมาที่ปอท.ได้นะครับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็มาหลอกกันตรงๆเลยนะครับ คล้ายๆกับการเล่นมายากล อย่างหนึ่งนะครับ เห็นกันนะครับหลอกให้เราเห็นเลยว่าเอาน้ำยามาล้างแล้วจะออกนะครับไม่ว่าจะเป็น ธนบัตร ดอลลาร์ก็ตามหรือพันธบัตร ของต่างประเทศโดยเฉพาะของ อเมริกาก็ตามนะครับ ไม่มีอยู่จริงครับไม่มีอยู่จริง ไม่มีเรื่องนี้อยู่จริงนะครับคล้ายๆกับเรื่องการตกทองนะครับ เป็นการตกทองในแบบ ของ กลุ่มชาวแอฟริกันนะครับ เป็นคดีคลาสสิกมานานแล้วนะครับ มีผู้เสียหายหลายรายนะครับปัจจุบันก็มาพลิกแพลง ใช้เทคนิคทางด้าน Facebook ทางโซเชียลมีเดีย สร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น